ก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ 3 ปีในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับสัปยุทธวิญญาจารย์ของเราเดี๋ยวแบ่งเป็นเฟสของกิจกรรมหลายๆเฟสเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เฟสที่ 1 กันก่อนว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไป preview กันครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับ กิจกรรมครบรอบ 3 ปีนะครับโดยโอ้โหเกมเราเนี่ยเปิดมา 3 ปีแล้วสำหรับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับโดยกิจกรรมที่เข้ามานี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินประจำวันนะครับรับของรางวัลนะครับหรือจะเป็นหลัวซันเผานั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทีละกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยล็อกอินประจำวันนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมล็อกอินประจำวันนี้เนี่ยก็สำหรับสายฟรีแบบไม่ซื้อพาร์ทเนาะมันจะมีซื้อพาร์ทในราคาอุ้ย88หยวนก็100โอ้ ราคาก็สูงอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นของคนไทยมันน่าประมาณ200กว่าบาทมั้ง300มั้งนะครับโอเคของฟรีวันแรกนะครับก็เป็นตั๋วธงฟ้านะครับมีหลัวซันผ้าสีแดงทำ quest ไวนะครับไส้กรอก300มีกระดูก SP สาย3 4ดาวนะครับมีกรอบรูปนะครับกรอบรูป birthday ครบรอบ3ปีนะครับมีหินฟ้ามีเพชร888มีตั๋วนะครับ มีเศษแล้วก็จะมีที่มันเป็นสะสมรางวัลสะสมการ์ดนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะของรางวัลฟรีด้านบนมีทั้งหมด21วันเลยนะครับนานมากๆคือปกติแล้วมันประมาณ14วันมั้งอันนี้21วันเลยส่วนวันด้านล่างนะครับก็จะมีตั๋วนะครับมี บัตรคูณ2นะครับมีไส้กรอกนะครับในเฟสแรกนะแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงครับนี่สัตว์เลี้ยงที่เราเห็นอยู่เนี่ยล่างซ้ายมือเห็นไหม น่ารักมากเลยครับน้องสัตว์เลี้ยง3ปีนะครับแล้วก็จะเป็นหินฟ้ามีธงแดงมี สุ่มกายแท้นะครับน่าจะสุ่มแหละอันเนี้ยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกการ์ดต่างๆนะครับรางวัลจิปาถะแต่ว่ารางวัลถือว่าเยอะนะ21วันนะครับมีเศษ20นะครับมีการ์ดให้เราลุ้นสำหรับ กิจกรรมสะสมการ์ดกันด้วยนะครับพอพูดถึงกิจกรรมสะสมการ์ดเนี่ยแวะก่อนเลยละกันเนาะสำหรับกิจกรรมสะสมการ์ดนะครับกิจกรรมนี้ก็21วันเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเริ่มเมื่อวานเนาะกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถทำ quest ประจำวันครับนี่ทำ quest ประจำวันรับการ์ดได้ครับตู้มรับมาครับ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อสุ่มวันละใบก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าสะสมการ์ด ก็ จริงๆก็ไม่อยากผ่านตรวจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบางทีมันก็ต้องเอาไว้เพื่อเป็นของอะเนาะ เดี๋ยวเมื่อเราทำ quest ประจำวันนะครับ อันนี้คือ quest ประจำวันทั่วไปที่เราทำเลยนะครับ เราก็ได้การ์ดมานะ โอเคสำหรับคัมภีร์แรกแล้วกัน สำหรับสมุดนะครับ ก็จะมีของรางวัลนี่นะครับ ก็คือสะสม3ใบ6ใบ9ใบก็มีเงิน 600,000 กว่านะครับ มีไส้กรอก66นะ เพชร666นะครับ คัมภีร์แรก คัมภีร์ที่2เนี่ยก็จะมีตั๋วนะ3 6 9 11นะครับ ก็มีตั๋วมี ตัวน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเลือกนะ เพราะว่าตัวละครกากทั้งนั้นเลย <laughs> ตัวเลือกตัวละคร SSR นะครับ มีแต่ตัวแบบตัวกากๆทั่วไปที่เราเคยเห็นทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ดีหน่อยเศษ 25 เศษนะครับ แล้วก็ กล่องที่ 11 นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องรวมกระดูกคนตกอับตกงานครับ ก็จะมีกระดูกถังซานเทพนะครับ กระดูกถังเฉินมีให้ 3 ชิ้นเลย เลือกได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับ เลือกได้ 1 ชิ้น แล้วก็กระดูกปอไซซีนะครับ กระดูกเสือนะครับ กระดูก กระบี่ SP มีส่วนขาด้วย ก็คือเรียกว่ารวมพลคนตกงาน แบบมีแต่คนตกงานแล้วทั้งนั้นเลยทั้ง 5 กล่องนี้มีแต่คนตกงานแล้วนะครับ แล้วก็คัมภีร์ที่ 3 จะเป็นคัมภีร์ไฮไลท์หน่อยนะครับ ก็มีตัว3ใบนะครับ จิตที่สามารถเลือกจิตตัวละครไหนก็ได้นี่จะมี ตัว ตัวเขาเรียกว่าตัวแบบใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็จะมีเซียวเซียวกับ เจียงนานๆนะครับ ที่เหลือก็ตัวละครเก่าๆไม่ค่อยมีความจำเป็นเนาะไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับ แล้วก็เป็นไส้กรอกลุงนะครับกล่องที่ 14 นี้กล่องนี้หน่อยเขาเรียกว่ารวมพลคนมีงานครับ อันนี้ก็จะเป็น กระดูก6ปี SP นะครับสำหรับใครที่ไม่มีในกล่องนะครับบีพี่ตรงนะอาจารย์ไม่มีส่วนขาก็มาแลกในกล่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ถังเฉินนะครับ เซียนเต้าริวนะครับปอเซ่ หลงหลงแต่ว่าจะไม่มีชิ้นส่วน 2 ปีนะครับ เทพสมุทรนะครับมี 3 ชิ้นเลย อันนี้ถือว่าดีสำหรับใครที่ไม่ได้ขามาหรือว่าแขนมานะครับ แล้วก็เป็นออสการ์นะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องกระดูกเลือก 6 ดาวแบบพิเศษหรือเป็นชิ้นดั้งชิ้นทั่วไปก็ได้นะครับ6ดาวได้เลย ถ้าใครมีกระดูกครบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุดรวมภาพในเฟสรวมนะครับ อันนี้คือ 21 วันคือจบกิจกรรมเลย เพราะว่ากิจกรรมฉลองครบรอบ 3 ปีเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 31 ดังนั้นมันจะครอบคลุมในทุกๆวันไปเลย ต่อมาครับกิจกระปุกหลัวซันเผาใครเห็นกิจนี้ไม่ต้องตกใจกิจนี้เนี่ยตั้งแต่วัน 1 ถึงวันที่ 7 มีทั้งหมด 7 วันนะครับกิจหลัวซันเผานี้มันเหมือนเซิร์ฟจีนในครั้งที่แล้วคือให้ 2 กระปุกเลยก็มีกระปุกแรกและกระปุก 2 กระปุกนี้เป็นซานภาพปกติเขาเรียกว่ากระปุกเรียกน้ำย่อยนะครับเรียกว่าเป็นกระปุกเรียกน้ำย่อย ก็ทำ quest ประจำวัน 160 แล้วก็ใช้เพชรทั้งหมด 300 เพชรก็ได้คืนครบนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้จันขาด 130 ซื้ออะไรเดีย ซื้อไส้กรอกก็ได้ แล้วก็ขาดอีก 20 ใช่ไหมมีอะไรราคา 20 ป่ะ 4 5 20 จริงๆไม่ซื้อก็ได้ครับ แต่ว่าจันว่าซื้อดีกว่าเพราะว่าซื้อไปมันได้คืนนะครับนี่ นะครับ เอ้าขาดอีก 25 30 ไปเลย นะครับโอเค ครบนะครับแล้วก็เนี่ยเพชรเรื่อยๆข้างล่างก็เป็นเติมเงินครับเติม128หยวนอะไรเงี้ยข้างบนก็ใช้เป็นไส้กรอกนะครับก็เหมือนเดิมแหละไส้กรอกที่เราเคยใช้ในกระปุก ธรรมดาของโหลดสัปเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นนะครับเพชรคงราวๆ7วันคงได้ประมาณ 5-6 พันเพชรการคิดไว้นะน่าประมาณ 5-6 พันเพชรนะครับสำหรับ กระปุกแรกนะอันนี้กระปุกเรียกน้ำย่อยนะครับเดี๋ยวจะมีกระปุก3ปีอีกนะครับเป็นกระปุกรูปถังซานร่างอาชูรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมป่าล่าสัตว์ใหญ่นะครับคล้ายๆป่าล่าสัตว์ใหญ่แหละแต่นี่คือ กิจกรรมที่ให้เราลงดันตีมอนนะครับเดี๋ยวดูของรางวัลก่อนนะครับเป็นไส้กรอก800นะครับตัว10ใบนะครับมีลูกแก้วนะครับมี เขาเรียกว่านะสิ่งประดิษฐ์นะครับสิ่งประดิษฐ์แล้วก็เป็นกระดูกนะครับมีตัวที่ละครที่ดีๆด้วยแล้วก็เก่าๆด้วยอยู่ในนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นเลือกเขาเรียกว่ากระดูกวิญญาณภายนอกเซต3นะครับชิ้นที่3เนาะชิ้นนี้ก็ไม่ค่อยจะมีกันนะครับแล้วก็ 9,500 เนี่ยจะเลือกเป็นฟิวชั่นได้มีมะน้ำนารี6ปี SP แล้วก็มีเสือครับ ส่วนทางด้านของรางวัลให้แรกนะครับนี่ของรางวัลให้แรกอันนี้ของรางวัลให้ซื้อนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ680เพชรเนี่ยจะได้10ผลึกของไทยน่าจะประมาณ500เพชรมั้งคิดว่านะครับ มาดูของรางวัลให้แรกก่อนแล้วค่อยซื้อนะให้แรกเนี่ยก็จะมีพวกเป็นก้างปลาใหม่นะครับนี่ ก้างปลาชิ้นพิเศษมันจะมีสายขึ้นเห็นปะเป็นสายนก สายค้อนมีจระเข้กลืนฟ้ามีหมียักษ์เพลิงอะไรเงี้ยครับแต่ละชิ้นก็แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะเป็นที่สำหรับ อัพกระดูกวิญญาณมี lucky มีของรางวัลทั่วไปนี่เป็นพวก lucky แก่นล้านปีพวกเนี้ยครับ ส่วนที่ให้ซื้อเนี่ยก็จะเป็นผลึกอันนี้นะครับมีรางวัลโบนัสแล้วก็เป็นแต้มให้กับเราไปลงเล่นกิจกรรมนะครับ ผลึกนี้เนี่ยจะเป็นของใหม่นั่นคือสิ่งประดิษฐ์ นะครับนี่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับก็คือทำให้เป็น artifact เป็นเขาเรียกว่า artifact หอแก้วเพลิงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของใหม่ที่ถือว่า แกะกล่องนะครับเป็นน่าจะเป็นการเปิดศักราช patch เวล90ที่จะเป็นแบบมีของมาใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ เสริมเพิ่มให้กับเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาบอกว่าความสามารถนี้คือหลังการโจมตีหมู่1ครั้งนะครับจะปลดปล่อยทักษะของตนเองและทักษะอาวุธลับนะครับโดย หอคอยแห่งความตายนี้จะถูกอัญเชิญออกมาเพื่อปล่อย รังสี เขาเรียกว่านะเหมือนฮาคิราชันนะครับสร้างความเสียหาย 4,500% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดและเพิ่มความเสียหายสุดท้ายจากการโจมตีฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 190% ซ้อนทับได้2ครั้ง นะครับสามารถ trigger ได้2ครั้งใน1การต่อสู้ทุกครั้งที่เราใช้สายค้อนของคุณโจมตี การใช้งานอาวุธลับก็ตามในเรื่องของเราเองทำให้เกิดความเสียหาย 400% แก่เป้าหมายศัตรูทั้งหมดนะครับ โอ้อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ปลอบพลังชีวิตความเสียหายกับเป้าหมายตามค่าพลังชีวิตสูงสุดโดยเอฟเฟกต์นี้มีผลในโหมดการแข่งขันนะครับก็คือใน PVP เนี่ยใครเลือดเยอะเนี่ยเจ็บแน่นอนเพราะว่ามันคิดตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถคร่าวๆที่เป็นความสามารถหลักของตัวชิ้นนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ stack ดาวเนี่ยก็ทำให้ทักษะ stack ในการโจมตีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นรวมถึงการเก็บ stack เพิ่มดียิ่งขึ้นครับ ชิ้นนี้ดีมากนะครับ การันตีทั้งหมด 400 นะครับ แล้วก็กล่องนี้ครับ กล่องที่เป็นกระดูกฟิวชั่นนี้การันตี 100 นะครับ แล้วก็เป็นชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับ อุปกรณ์เสื้อหลงๆนะครับ อันเนี้ย 750,000 ปี การันตีอยู่ที่ 150 ก็ลองคำนวณเพชรกันดูว่าใช้เท่าไหร่ นะครับ คือจริงๆเนี่ยเราสามารถลงดันตีด่านแล้วมันมีผลึกให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ มีค้อนเดิมนะครับ จิตแก่นนะครับ จิต SP เลือกได้นะครับ โอ้มีทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นคัมภีร์นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์อัพใหม่แหละ คัมภีร์สำหรับอัพไอเนี่ย หอแห่งความตายนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเติมเงินนะครับ ก็จะมีแพ็ครายวัน 2 อันนี้นะครับ แล้วก็แพ็คสเต็ปนะครับ ของเยอะขึ้น 80 เพชรสำหรับใครซื้อสเต็ปวันหนึ่งหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดให้ดูให้หมดเดี๋ยวจะหาว่าจารย์เปิดดูไม่หมดเลยอ่ะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับมีเกาะกระดูกให้ โดยในด่านนี้เนี่ยมันบังคับให้เราซื้ออันนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันได้ buff คือถ้าคุณไม่มี buff เนี่ยตีเบาแน่นอน อันนี้ต้องใช้ตี้ในตีนะครับ ปาร์ตี้ในตี มันจะมีบอสในรายวันนะ แนะนำให้ลงเล่นตลอดนะครับ นี่ มันจะมีบอสรอบนี้เป็นเสือหลงนะครับ มันจะมีรางวัลเป็นกล่องครับ มีเป็นป้ายนะครับ แล้วก็เป็นของรางวัลนี่ พวกกระดูกต่างๆ จิปาถะนะครับ แล้วก็จะเป็นของรางวัลในการตีค่าบอสได้นะครับ นี่จะมีผลึกให้เรา3ผลึก เห็นปะ บอสบางตัวมันจะมีให้ ดังนั้นเนี่ยบอสใหญ่สุดนะครับ บอสใหญ่สุดที่คนทำแต้มสูงสุดตีตายเนี่ย ก็จะได้รับผลึกประหยัดในการลงเล่นไปด้วยนะครับ เห็นไหมจะมีบอสต่างๆ บอสตัวนี้มันมีหลายที่นะ เห็นไหมมีข้างล่างด้วยนู่นซ้ายขวาออกไปนอกเมืองก็มีครับ มีบอสอยู่หลายจุด ดังนั้น ปาร์ตี้สำคัญมาก นะครับ ดังนั้นปาร์ตี้สำคัญมากในการเล่น นี่คือเฟส1ของกิจกรรมฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ หลักๆ ณ ตอนนี้เนี่ยมาเท่านี้นะครับ ก็จะเป็น login นะครับ หลัวซันพ้าว ผนึก สะสมการ์ด แล้วก็จะเป็น ตีบอสนะครับ ในการสะสมแต้ม มีเท่านี้ในเฟสที่ 1 เดี๋ยวมาดูว่าเฟสที่ 2 จะมีอะไรน่าลุ้นแค่ไหนกับตัวละคร SP ถังเทพอาชูราผมขาวเท่โคตรๆของเรานะครับ กิจกรรมเฟสที่ 1 นี้นะครับก็เรียกว่าเรียกน้ำยอดกันได้ดีนะเพชรฟรีของฟรีเตรียมรอรับกิจกรรมใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากิจกรรมใหญ่เป็นไงบ้างจันเห็นรูป spoil กิจกรรมใหญ่มาแล้วมีทั้งตู้สุ่มนะครับจุดพลุเอาแหวนนะมีหลายอย่างเยอะมากเดี๋ยวรอคอยกันหน่อยสักนิดนะครับเดี๋ยวมาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่เฟส 2